สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับคนราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าชาวราศีธนูเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ชออาวอชาวนะคะ ไม่ใช่สาว เพราะฉะนั้นดูได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คนราศีธนูคะมาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่มีคู่แล้วคนที่เกิดในราศีธนู คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ มาดูในส่วนของภาพรวมความรักของชาวราศีธนูกันก่อนเลยนะคะ จะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้นะคะสำหรับคนที่อยากเห็นหน้าไพ่ทั้งหมด อ่าคุณจะเจออะไรบ้างในเดือนธัน เอ้ย ในเดือนกุมภาพันธ์นะ ชาวราศีธนู เอ่อคุณจะเจอเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนจะต้องอยู่โดดเดี่ยว มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งอาจจะผ่านมาแล้วหรือกลางเดือนกุมภาพันธ์ และคุณก็ได้รอดู ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อ คุณปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันจะเป็นนะคะ จากไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune คุณปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปที่ตามจะเป็นเลย อยากเป็นอะไรให้มันเป็นไป คุณรู้สึกคุณทำใจและคุณรอดู เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้ทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรอดูความรักผลิบาน หรือว่ามันจะไปในรูปแบบไหนทิศทางไหนชาวราศีธนูเนี่ย คนราศีธนูค่อนข้างที่จะรอดูว่าความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์หรือกลางเดือนกุมภาพันธ์มาแล้ว และท้ายที่สุดบทสรุปนะ ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร คุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวในเดือนนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งและรอดูสัญญาณต่างๆจากคู่ของคุณว่าจะเป็นอย่างไรต่อ แต่บทสรุปของไพ่ความรักในเดือนกุมภาพันธ์คือ Ace of Wands ซึ่งมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ มันแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ การปรับทัศนคติกันใหม่ และเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างประสบความสำเร็จ อย่างที่ความคิดเห็นตรงกันและไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวในเดือนนี้แหละ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ในเดือนนี้มีช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่คนเดียว ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันจะมีช่วงเวลาให้คุณอยู่คนเดียวแป๊บหนึ่ง เหมือนกับ เหมือนกับเขาทิ้งไปหรือหรือคุณทิ้งเขาหรืออะไรสักอย่าง หรืออะไรที่ทำให้เราจะต้องแยกกันอยู่หรืออยู่คนเดียวสักระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่นานเลยค่ะ แล้วคุณก็รอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อ ท้ายที่สุดผลสรุปก็คือปรับความเข้าใจกัน และที่สำคัญมันดีกว่าเดิมเพราะมันเป็นไพ่ Ace of Wands มันคือการปรับความเข้าใจกันและคิดเห็นตรงกัน เริ่มต้นกันใหม่ด้วยความสุขอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าเริ่มต้นใหม่แล้วมันดีกว่าเดิมแน่ๆเพราะว่าไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดอะเป็นไพ่ Queen of Cups ซึ่งแปลว่าสองใบนี้ดีมากๆ ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีนะ เปิดมาก็เหมือนกับอยู่คนเดียวเลย เปิดมาเหมือนต้องสู้ทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว เหมือนมันมันรอดูอะว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นอะดวงมันจะเป็นยังไงก็เป็น เพราะมี Wheel of Fortune นะ คือแบบเราไม่สามารถจะควบคุมได้ปล่อยให้มันเป็นไปเลย อยากเป็นอะไรเป็นไปเลย ฉันจะรอดูอยู่ตรงนี้ว่าความรักมันจะผลิบานหรือมันจะไม่งอกหรือมันจะเหี่ยวเฉาตาย มันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปเลยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์แต่บทสรุปค่ะ น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จ คือมีการปรับทัศนคติกันคิดเห็นตรงกันเริ่มต้นชีวิตใหม่กันอีกครั้งหนึ่งและแถมดีด้วยเพราะเป็น Queen of Cups Queen of Cups แปลว่า คนรักของคุณได้ดั่งใจคุณเลย เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม เป็นคนที่ดีขึ้น มีคนเป็นความรักที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจให้กัน และคนรักของคุณได้ดั่งใจคุณทุกอย่างในช่วงเดือนนี้หลังจากปรับความเข้าใจกัน เขาอ่อนหวานขึ้น เขามีความรักความจริงใจและอยู่ในศีลธรรมและอยู่ในกรอบและทำตัวดีทุกอย่างทุกสิ่งเลย คุณรู้สึกว่าเขาดีมากๆสำหรับคุณในตอนนี้และแถมทุกอย่างความรักกำลังเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นนะชาวราศีธนูคะ ชาวราศีธนูก็คือคนราศีธนูทั้งผู้หญิงผู้ชายคะ คุณจะ คุณจะพบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟ้าหลังฝน เออ ในช่วงกุมภาพันธ์คุณจะเจอความรู้สึกเหมือนฟ้าหลังฝน เพราะว่าช่วงแรกๆเหมือนคุณสู้อยู่คนเดียว คุณเหนื่อยหน่ายมาก คุณรู้สึกแย่แต่คุณก็รอดูท้ายที่สุดก็ปรับความเข้าใจกันและเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งไปด้วยกันแบบมีความสุข แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนรักของคุณช่วงนี้ได้ดั่งใจคุณทุกอย่างนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่รักของชาวราศีธนูเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ดูกันด้วยนะคะอ่ะเขารู้สึกอย่างไรนะ คู่ของชาวราศีธนูไพ่ Ace of Wands เป็นไพ่บทสรุปเหมือนกัน เขาเองก็รู้สึกดีที่ปรับความเข้าใจกันแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนกัน คือเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่กันอีกครั้งด้วยวิธีใหม่ๆ ด้วยความคิดใหม่ๆที่ตรงกัน ด้วยการเริ่มทำอะไรด้วยกันที่มันไปด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะ เออ ไพ่ใบนี้มันคือการมีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่แค่เริ่มต้นแต่เริ่มต้นได้ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกมีความสุขหลังจากที่ถูกปฏิเสธแน่นอนจะมีการปฏิเสธเหมือนถูกบอกเลิกเลย เขารู้สึกว่าเขาถูกบอกเลิก เขารู้สึกเขาต้องเดินทางเพื่อให้ได้ความรักมา เขาจะต้องเดินทางไปไหนสักอย่าง เขาจะต้องวิ่งเต้นเพื่อให้ได้ความรักมา หรือเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเมื่อเขาถูกปฏิเสธ เขาอยู่ไม่ได้แล้ว เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเมื่อถูกปฏิเสธกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ เพราะเขารู้สึกว่าเขาขาดไม่ได้ ความรักครั้งนี้เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกมันเหงาหงอยมากเหมือนหมาหอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะ คู่ของคุณอาจจะถูกปฏิเสธ หรือคุณอาจจะถูกปฏิเสธ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกปฏิเสธ แล้วเขาต้องวิ่งเต้นหรือทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้มันดีกว่านี้ แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จ เพราะว่าได้เริ่มต้นใหม่แบบมีความสุขนะ ในบางคน ในบางคู่อาจจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการใช้ชีวิตโสดประชดเลย ในบางคู่อาจจะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมีทุกอย่างเพียบพร้อมและกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ไม่เหมือนกันนะ บอกไว้เลยว่าไม่เหมือนกัน อันนี้คือความรู้สึกของคู่ของชาวราศีธนู ในบางคู่อาจจะรู้สึกว่าเริ่มต้นใหม่แต่ขอใช้ชีวิตโสดอีกนิดนึง เออ ประมาณนี้ ในบางคู่ก็คือเริ่มต้นใหม่แล้วมีความสุขเลยกับครอบครัวกับคู่ของคุณ มีสองช้อยนะ นี่คือคู่ของชาวราศีธนูในเดือนธัน ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีธนูเอง ชาวราศีธนูเอง คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ ชาวราศีธนูนะ คนราศีธนูรู้สึกว่าเหมือนกับว่า The Tower เลย The Tower คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดแรกๆคุณรู้สึกว่าความรักมันดูถล่มทลาย มันดูไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จดังใจคาดหวังเลย คุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกเหมือนชีวิตเหมือนถูกหลอกลวงยังไงก็ไม่รู้ คุณไม่แน่ใจว่านี่มันคือความรักหรือมันคือการหลอกลวงแน่ ลึกๆในใจของชาวราศีธนู ของคนราศีธนูคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้ แต่ตัวคุณเองก็รู้สึกอยากดูแลเขามากๆ รู้สึกเหมือนความเป็นแม่ ความเป็นคนที่ต้องการที่จะดูแลใครบางคน คุณรู้สึกว่าคุณอยากดูแลเขา คุณอยากทำเพื่อเขา และคุณก็รู้สึกว่ามันต้องทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ใจคุณปรารถนา ทั้งๆที่ในใจคุณบางครั้งก็ไม่รู้หรอกว่านี่มันคือความรัก หรือว่ามันคือการหลอกลวงกันแน่ <laughs> ลึกๆในใจแอบคิดแบบนี้ด้วยนะชาวราศีธนู แต่ท้ายที่สุดคุณก็ยังอยากดูแลเขาอยู่ดี เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาคือสิ่งสำคัญและเรื่องนี้มันยังไปต่ออีกไกลมากๆสำหรับคุณ ยังต้องทำความรู้จักกันไป ยังต้องสร้างฐานะกันไป ยังต้องดูดูกันไปอีกนาน สำหรับชาวราศีธนูนี่คือความรู้สึกเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ งั้นมาดูกันต่อว่า ไพ่จะแนะนำว่าคนราศีธนูหรือชาวราศีธนูเนี่ยควรที่จะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีอยู่แล้วคุณเป็นคนทำหน้าที่ของคุณได้ดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงแปลว่าคุณทำหน้าที่ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก่งถ้าคุณเป็นผู้ชายแปลว่าคุณเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างยอมผู้หญิงแต่คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ครบถ้วนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการปรึกษาซึ่งกันและกันการคุยกันปรึกษาและตกลงกันจะเป็นผลดีส่วนในเรื่องของเรื่องของการทะเลาะกันเนี่ย ให้ยิ่งต้องปรึกษากันทะเลาะอะไรกันก็ตามให้ยิ่งต้องปรึกษาทำความเข้าใจกันและให้รอดูผลของความรักที่มันกำลังจะผลิบานออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นความไม่ดีไพ่แค่บอกว่าคุณอาจจะทะเลาะกัน รู้สึกแย่ๆใส่กันแต่ไพ่บอกว่าให้ปรึกษาซึ่งกันและกันเพราะจริงๆต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วถ้าปรึกษากันให้พอปรึกษากันแล้วคุยกันแล้วลงตัวแล้วแล้วคุณรอดูผลของความรักที่มันผลิบานได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดีสำหรับชาวราศีธนูอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมีเรื่องพลิกกลับมาดีได้ปรับความเข้าใจกันแล้วมันดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทะเลาะกันในบางครั้งหรือการเห็นไม่ตรงกันหรือการบอกเลิกกันอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอยากปรับตัวบางอย่างก็ตามนะคะมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ชาวราศีธนูค่อนข้างรุนแรงค่ะเวลาอยากให้ใครปรับอะไรไม่ใช่แค่บอกให้ปรับถ้าบอกให้ปรับแล้วไม่ยอมปรับสักทีวิธีการของเขาได้เธอมักจะเป็นการ บอกเลิกไปเลยแล้วดูสิจะปรับไหม <laughs> อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะชาวสองชาวสองให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วเขามาบอกเลิกนะแล้วคนคนนั้นเป็นชาวราศีธนูคุณรีบถามเขาเลยว่าทำไมเมื่อเขาพูดออกมาคุณแก้ตามนั้นทุกอย่างจบง่ายมากสำหรับชาวราศีธนูนะคะโอเคขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ